อืมข้างนอก นี่ป้าดานะคะ นี่ป้าดาป้าดา
ใช้เหล็กเส้นดำ
นู่นลุงพลอยู่นู่น
เขาจะนั่งแบบ
ลุงจะไปไหนไม่รู้ <laughs> ลุงจะไปอาบแดดนู่นลุงจิมมี่อยู่นู่นนะคะหนูลุงจิมมี่ พอออกแดดแล้วแสง ลุง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยายสมอนมาแล้ว
ครับ อ่าเชิญเลยครับ
คิดถึงจน
ครับ
โอ้โห
ครับผมครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลุง
ครับ
สนสามใบจะเป็นแบบนี้
งานอะไรยังไม่ทราบนะครับ
สนสามใบจะเป็นอย่างนี้ไหมที่แถว
หนูขับรถมาคนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนหนูง่วงนอนอยู่นะมาจากสีขอมาจากสีขอนู่นสีขอสุรินทร์น่ะ
มาจากไหนครับ สีขอรภูมิ
ใช่
สวยได้ไปปลูก
อ๋อมีช่องเหรอ
นี่ที่หนูคุยกับลุงบ่อยๆนั่นไงยายสมอนชาแนลนะโอ้ยเพิ่นเนาะมีเป็นแสนๆกันจือไปได้แล้วเนาะจือมาได้แล้วเนาะคนมีเป็นแสน
โอ้ยลุงจะจือได้ไหมล่ะ เดินตากแดดไปแล้ว เราจะไม่มี
ตามติดๆเลยค่ะ
มาสิโทมาอยู่ข้างหลังก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่างานอะไรนะครับ
ย่า
ยัง
ร้อนไหมย่า
เดี๋ยว
ฮะ
จะร้อนไหมคะ
มันยังไม่ร้อนมันอากาศมันดีอยู่
นี่ย่าชีนะคะ
อ่ามา
นี่ย่าชีนะคะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ย่าชีค่ะยายสมอนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะย่า
จ้าสวัสดี ค่ะค่ะค่ะ
ยายสมอนชาแนลนะคะ
จ้า
กดติดตามด้วยค่ะฝากย่าด้วยนะคะ
กดติดตามด้วยนะคะยายสว่างดี Channel นะคะ ค่ะฝากติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ
อุตส่าห์ตามมาคนเดียวนะเนี่ย
จ้า
มาจากสีขอนะเนี่ย
มาจากไหนคะ
จากสีขอรภูมิสุรินทร์นู่น
โอ้เหรอ
จะมาฝากลุงพลนี่
มามามาเมื่อเช้านี่หรือเมื่อวาน
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ก็มานี่เลยนี่ ลุงมาอาบแดดแล้วนะ <laughs> ลุงมาอาบแดด
แก้วที่ตั้งอยู่ข้างๆเป็นกุหลาบ
ลุงอาบแดดแล้วค่ะ ลุงอาบแดด
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดบอก TC Channel ได้นะคะ TC Channel ยินดีต้อนรับ
มาติดตามดูช่องยายสมอนนะคะยายสมอนชาแนลนะคะ
ที่อำเภอวังน้ำ
นี่มาดูลุงนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
อยู่วังน้ำเขียวนะคะ
บรรยากาศสวยๆลุงพลพามาเที่ยวทริปนี้สามวันค่ะ
วังน้ำเขียว
สามวันสองคืนนะคะ
นครราชสีมานะคะ
ก่อนห้าโมงเย็น
วังน้ำเขียว
ก็ตีหนึ่งนะคะแต่แวะ
นี่นี่เขาปลูกกุหลาบให้เป็น
แวะตลอดนะคะแวะเรื่อยๆนะคะ
รูปเหมือน มันเลื้อยเนาะ
ลุงพามาอาบแดดก็อาบจ้ะแต่บรรยากาศดีมาก
โอ้
ลุงอย่างเดียว
อ๋อป้าแตนไม่ได้มาเหรอ
ลุงกำลังดูดอกไม้สวยๆ
ถ้าดูกล้องลุงจิมมี่ไม่ชัดให้นั่งรถทัวร์มาแล้วครับ มาดู
เอางั้นเลยเหรอ
ชัดนะครับ
ขับรถมาเองไม่ได้อะต้องนั่งรถทัวร์
ขับรถมาเองไม่ได้เพราะว่ามัน
อ๋อ มันคดเคี้ยว
ต้น
ภาพไม่ชัดเลย
ต้นต้นพลวะ อันนี้นะ
มันยังไลฟ์ไม่ได้
ฮะ
ครับผม อืม
ใส่
อ๋อ
ต้นไทรโอ้ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่ต้องกดสามจุดสี่จุดนะครับ
อืมเขาต้องแต่งโซนเดี๋ยวถ้าที่นั่นน้ำหนาก็น่าจะแต่งทรงได้
ให้ขับรถมาเลย ครับ
โอ้มี FC มาขอถ่ายรูปด้วยนะ ตอนนี้ครับอยู่บรรยากาศอยู่ที่ร้านกาแฟ โอ้โห
เหมือนแห่งโลกเลยนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แห่งประเทศไทย น่าจะเป็นแห่งโลกเลย
เก็บภาพสวยๆไว้เพื่อ
แม่ชมสมหน้าเจ้าพ่อยูทูบเบอร์
ใช่ครับผม
มีคนให้ฉายาลุงพล
ทุกคนตามมาเนาะนะครับ
ไปเอาหมวกก่อนดิ
ยังไงก็ได้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม
วันนี้มาอยู่วังน้ำเขียวนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ วังน้ำเขียวนะคะ มากับลุงนะคะนี่
ตำนานเห็นเปล่า
เนี่ย เห็นลุงไหมคะเนี่ยแดดส่อง
โอ้ไม่ได้มานานแล้วเนาะ
แดดส่อง
เคยเห็นไหม
ภาพเหมือนในที่ที่
กรุงเทพนะ
ที่ลุงพลหล่อๆเลยนะเสื้อแดงอ่ะ
จำได้ไหมครับท่านี้นะครับ
ตอนที่ลุงพลหนุ่มๆนะคะภาพนี้
ท่าที่ใส่เสื้อสีแดงนะครับ
นี่ลุงพลนะคะหล่อ
อ่า
ตอนหนุ่มนะครับ
มาก
ตอนยังไม่ขาวนะครับ
ภาพที่ทำให้ลุงพลเกิด
โอ้โห
แบบนี้แหละครับ
นะคะ ทำให้ทุกทั่วโลกรู้จักลุงพลหล่อนะคะ
หล่อมาก
ภาพนี้เลยนะคะ
หล่อมากท่านี้
ลุงต้องต้อง
ภาพในตำนาน
ภาพในเสื้อแดงๆที่ตอนหนุ่มๆอะค่ะ
ตอนหนุ่มนะครับ ภาพตอนหนุ่ม
เออตอนโอ้โทษน้องขอโทษสักหัวคน
ลูกตาม
ชมภาพในตำนานของลุงพลนะคะตอนที่แกยังหนุ่มๆแกแอคท่านี้ค่ะ
ลูกตามไม่ทัน
ท่านี้ตลอด
ค่ะแอคท่านี้ค่ะ
ท่าประจำตัวนะคะ
ค่ะท่าในตำนานท่าหล่อในตำนาน
โชว์ท่านี้ไกลนะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังหล่อนะคะหล่อด้วยฮอตด้วยฮิตด้วยนะคะ
โอ้โห
ได้ฉายาแล้วนะคะบิดาแห่งยูทูบเบอร์ค่ะ
บิดายูทูบเบอร์เลยเหรอ
ไม่มีใครมีคนตั้งฉายาให้ลุงพลแล้วนะคะบิดาแห่ง
โอ้โห
แดดร้อนขนาดไหนลุงก็สู้นะคะ
ยูทูบเบอร์แห่งโลกเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ
ของโลกเลยนะคะ
ตามติดเตียนด้วยก็ได้ครับ
ตามติดเต็นท์
ตามที่เซ็นด้วยกัน
ส่วนลุงจิมมี่ตามติดเตียงนะ
หล่อเหมือนกันนะฮะ
มาแรงนี่
บิดาแห่งยูทูบเบอร์ค่ะ
พี่ชาญสวัสดีค่ะ
ลุงจิมมี่ต้องไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ตามติดเตียงโอ๊ยโอ๊ยโดนบีบคอ
ไม่เป็นไร
อะไร ตามติดสาว
เดี๋ยวจะแปลหมวกก่อน
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู
ร้อนมากเลย เดี๋ยวแปลหมวกก่อน
ครับ
ไปไหนกันมา
ช่วยกันดันดันๆเด้อเดี๋ยวสมัครให้
ได้เดี๋ยวผมไปรำเลย
บ่าวนุ
ครับ
เดี๋ยว